โอ้ ย ถึงพระอินทร์ท่านเป็นผู้ปกครอง เป็นเจ้าของขันธ์ทั้งห้า รองใจ ใหญ่สาขานเจ้าของขันธ์ห้า เราทุกคนไม่ใคร จะเกิดต้องไป ที่นั่น สอนนรกสวรรค์ก็ไปที่นั่น ทุกคนต้องเวียนต้องวน เกิดเกิดในตาย ต้องเวียนต้องวน ไม่ใช่ เป็นความจริง ดังที่
พี่น้องเดินทางมากันอย่างมากมาย
จะเอ
นะครับซึ่งก็มีหลายงาน
ทำไม
คนจน
ขอบคุณท่าน
นั่งจนเหนื่อยล่ะ
นายกธวัชชัยลงไร่
พี่คอยไปใส่ข้างบน
นะครับซึ่งก็จะได้ไปร่วมพิธีรดน้ำศพ
จักก็จิค่อยแล้วกินคำแล้วเนาะ
คอยก่อน
ที่วัดสามพิตะวันออกนะครับ
คอยก็คอยไปละวะกินกระเทิน
เทินจน 5 โมงคำแล้ว
พร้อมกับท่านกำนัน ปณินันท์แสงนอก
แล้วคอยไปใส่ข้างบน
กำนันตำบลสามพิษนะครับ
พระเทศก็ ซุ่มมันก็มีถึงเนาะมันไกลเนาะ
แกไม่ทำไมไม่เข้ามา
มันก็ไม่ได้เข้ามาเลยอยู่นู้นนอนนาเมนนั่นเนาะ
เขามีเข้ามาเหรอ
มันก็ไกลเนาะ
และพรุ่งนี้
งานชา
เด้อค่ะพี่แหละมา
จะเป็น
ปนกิจ
ดูเพลงโคราช
ทำการ
พี่สมหมายขอเหล็กกลางจ้า
ฌาปนกิจศพ ของคุณแม่ทอง
แล้วก็ของยายทองติดต่อกันเด้อพี่น้องงานศพ
พวงพิมาย นะครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่รุ่งโรจน์ตากลาง
งานสูญเสีย
ผู้ใหญ่บ้านบ้านไผ่ ตำบล กระเบื้องใหญ่นะครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่สำราญพวงพิมาย ท่าน